สบายดีพี่น้องเมืองสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้ ออกมาแต่ห้องหมอเลยเด้อพี่น้องเพราะวันออกมาแต่ห้องหมอเรียบร้อยแม่น้อยก็ไปซื้อลาบสุกลาบดิบแล้วก็ต้ม ปิ้งไก่มาสู่ บ่าวกุ้งสาวนางกินพี่น้องแม่เฒ่ากับสาวหมวยกิน กาหน้ากาอันสาวอ้นพี่น้องเอ้ย ซื้อปิ้งไก่มา เรียบร้อยเบิดพี่น้องเอ้ย
เออให้เด็กน้อยโลดค่ะ
แม่น้อย
สบายดีพี่น้อง ให้กะสิฮ้อนเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
พอวันก็กินข้าว
ข้าวแดงกินข้าวจะล้างได้มือพอ
ล้างแล้ว
น้องนัดเอาน้ำล้างมือมาใส่ของเลย
อันนี้กินพอวัน มานั่ง
ไก่
แม่เฒ่า
ล้างมือลงมาให้กิน
สบายดีพี่น้องนะแม่ พาเด็กๆก็มีนะพี่น้องกินกินทองต่างไปใช้ ต่างเบิดแล้วเออแนวนี้กินก็ได้ แฮงกี้
สบายดีพี่น้อง
น้องมิว
สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้อง
กินกินทอง
เอาตั้งมานั่งแม่ทอง
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
มามากินข้าวนำกันพี่น้อง
เด้อเด้อคำกันเด้อ
เด้อเด้อหน่อยนั่ง
มานั่งนี่เลย
สบายดีสบายดี
มานั่งมานั่ง
ใส่บัตร กินข้าวสนางหรอวะโอ้ยมันก็ขาดหมดแล้วกินข้าวแซ่บหมดแล้ว
นั่งนั่งสูบมาตั้งกี่แน่ เออนั่นแหละ
มีดิบมีสุก
เออมีสุกมีดิบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแน่กุ้งเยอะบ่
ดิบนี่ก็มี
นี่เราเด้อ
ใจดีมาเยี่ยมพ่อวันพี่น้องมากับอีพ่อแล้วก็ปู่
น้องนัดบ่อยากนะพี่น้อง
ไปหมักกินอ่อนเนี่ยแซ่บๆกับกินละ
ไปเบิ่งนะลูก พักไปไหนล่ะ พอกันกินสิเนาะ กินกินกินค่อยนั่งกันบ่ยากดอกบ่ยากดอก กินเลย อย่าดองข้างหลังเด้อคนบอก
แค่ฮ้อนบ่ได้ฮ้อนตึง กุ้งกินสุกแล้วกินดิบ
บ่วงพอกันหมดจานเอาบ่วง
อ้าวน้อยมาได้ไหม
เดี๋ยวนะกินแล้วนะ
คือซื่อๆบ่ตกบ้านนี่ก็ห้องขับเบิดผ้ากะ ผ้าดังตุ่มต่ำตุ่มต่ำบ่ตก
ซุกมือเดียวนะ
หยิบ2 เม็ด มาแล้วเลย
เออกินกินกินอะไร คนกับเขาล้างอย่าง เรื่องก็ดีเด้
นั่น
ไม่มีเออแต่คุณเนาะ
เพราะว่ามันเต็มกระติบเนาะหวานเนาะ มันก็คือพวกวิชาพันกับ
พอดี
ทำเลย
ได้เป็นยังนะ
เออถึงกันบอก นะใส่จานนี่ก็ได้
เด้อกินเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนมายามเด้อพี่น้องเด้อ เบากุ้ง ลุงใจเพิ่นมาแต่ทางไกลเนี่ยพลานเขานางเบาอุ้มเบาหน้าช่วยเหลือกันพี่น้องเลย
70ปลายลังเนาะไปละล้าน
ถ้าเป็นไรเต็มเลยกับตอนกัน80แล้วเนาะ
หนูก็80แล้ว
80 90แล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อคนทุกผู้ทุกคนมาเยี่ยมมายามวันกับ
ดูร้อยละ
แม่เนาะ
ไม่แต่เขาแล้วช่วยเหลือพี่น้องเนาะเดี๋ยวลูกจะล้านแล้ว บ่งแยงบ่ ทั้งหามทั้งโจมบอกว่าหน้าแต่กุ้งก็อยู่ใกล้ซื่อ
โอ้ย
บอกอุ้มเนาะ
มันอยู่หมอกก็
กินลูกกิน
กันแล้วเนาะกุ้งเนาะ คนลูกก็ทางไป80ลัก ห่างกัน
ตอนนี้ได้ลูกหลานบอกป้าขนาดใจเลยยังมาแต่เศร้า
คือกันได้บริถิ่มบริปา มัน จุดไปนอนมันคืนไปอุ้ม นอนหน้า ทั้งอ้นคือกันทั้งอ้นทั้งแกก็ไม่ได้นอนคนท้อง
นอนที่นอนตะวัน
รับมา
เป็นวินนะ ความจะขึ้นรถเนาะของกินกับมาปุ๊บเนาะ กระบะ
บอกถามลาบชิ้น
เก็บบ่ทัน
ถ้าเป็นพวกเจ้า
จำให้ใจเจ้าคมนะ
ดน
ดนอะไรลาบชิ้นกับแจ็คมีทั้งลาบดนดน
คนหลายบ่จังหวัดดน
โอ้นะแจ็คเราเห็นเราซอยห่างเก่าเขาอยู่
เขาบ่ซอยไว้เนาะ
ซอยใหม่
ปกติเขาซอยไว้ได้นี่เขาซอยสะปัวสั่งเขาเคยขายเนี่ยเป็นไว้
แซ่บ ลาบชิ้น
เราไม่ได้ซอยอันนี้เรา
เอาชิ้นสดมาเลย
ชิ้นสดมาเลยเดี๋ยวเป็นก้อนเลยเลยชิ้นเรา
แค่มันลาบดิบเนาะ
อันลาบสวรรค์ก็ซอยไว้เขาอยากได้เขาเห็นตามใจ
ตักมาแล้วเนาะ
อืม
มัดไอ้เอา นัดนั่นกระถุงมันเป็นจอกมาวางหนัก มันกระถุงสีขาวอยู่ไหน
ครับแข็ง นอนครับเลย
ไก่เซโน่บ่
โอ้ปิ้งไก่เซโน่ อันนี้ห่านแซ่บได้ห่านค่ะ ห่านไอ้หน่อยน้องบอยเนาะ
ห้างดังห้างเงินเดือนน้อยฮะ
ใหม่ๆ
ใหม่ๆแล้วเนี่ย
ห่านวางไร
ห่านวางทางเงินได้แสงเลยมันมีโค้ง
ไปหาปิ้งแบ้
ห่างกันน้ำก้อน
ไปหาปิ้งแบ้
แปะกันกันก้อนค่ะ
นี่หันเดียวเลยค่ะ
ข้าว
ก็เป็นหมักที่มือ
มีหันแซ่บเนาะ
แล้ว
อะไรอันนั้นได้ก็คือเด้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ไก่บ่มี
สิ้นหมดโอ้จะไม่
ดูไก่บ่มี บางห้างเขาแบบบ่นัว
ปลาสิ้นหมดเป็นว่าเด็กๆนะ
อืม
หยิบไปเด็กๆแน่
เอาละ
เอาเลยพอดีกัน
พอกินเต็มที่แล้วมื้อนี้เนาะ
เฮ้เอาคนคือเรื่องมันจะ
นั่งมาค่ะ
เอาบ่มีเอาบ่มี
มีไก่เซโนพี่น้อง
ได้
โอ้ย
วางดีลูก
ปากนี่กับปากนี่สองปากมือยืดกันเลย
มันนี่กินข้าวลาย
อาหารถือปากบ่
ข้าวหนึ่งผัดปลา
กินข้าวแต่เช้าแต่เช้ายังถือ
โต๊ะตั้งนางเตา
ตอนแรกก็ถือปากอีก กินยำได้ก็ถือปากยำนั่นพี่น้อง
แสดงว่าหิวข้าวแล้ววันก็กินข้าวหมดเป็นจานพี่น้อง เอาเขาบ่แม่นคนโซ่เนาะของเขาขนาดนี้ซื้อหลดล่มซื่อเขาเออบ่แม่นคนป่วย
น่าจะแต่ละอย่างกระดูกไก่ไก่บ่แห้งกระดูกบ่แล้ว
เอาสิไปอัน
นัวๆนะ
อันย่างขี่ม้าเอาแล้วก็
แต่จงกระดูกเนี่ยนะ
หมอลาวเขาพี่น้องเลยได้ยินอยู่บ่น้องเขา
ที่ว่าเรื่องนั้นกลัวแต่
ใบหน้า
เหลือใบหนาดหน้าบ้านมันใบหนาดเนาะลงใจเนาะ
อดีนะเฮาแห้งนะมันยานมันเซาเผ็ด
มันเศร้ากิน
มันยาน
เดี๋ยวเนาะคนละบิ
อันนั้นจะไอ้นะ
ก็แม่ก่อยกินไก่ตอนเดียวกับบ่แป้วพี่น้องเอ้ย
ใบหนาดก่อนก็ได้
ใช่ต้องกันหั่นแหละครับใบหน้ากับปูในข้างก็ได้มันเป็น
เออเอามาเอาแล้วน้องบอกเขาทางไปทางนั้น
จะไปใส่ถ่านลายได้ห้อนอะไรในนี่ก็ได้
รู้แล้วอยู่ใส่ทางนั้นเลย
วัดชาติขอ
เอามาได้ไหมน้องนัด รถบุญตอนเกณฑ์บ่หรือว่าอะไร
บ่เฮาบ่อยาก
ตายแล้ว
เสร็จเนาะ
อิ่มแล้ว
มันนัว
กินนั่นล่ะเล่นเล่นในคู่สีเขียวอ่ะน้ำนั่งมือไปเดี๋ยวกินน้ำนั่งอ้นเลยจ้ะ
นอน
บ่เมื่อยแห้งนอกคนท้องใส่ต้น
บอกเลยว่าหิวนอนได้เมื่อคืน
อาบน้ำได้ไหม
กลับก่อนคือประมาณจังโมงบ่แม่น2 โมงบ่
2 โมงไป
2 โมงปลายบ่2 โมงปลายเกือบ3 โมง
เอาแล้ว มา มา มา
วันนี้ก็น้องนัทก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยแหน่เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า FC ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่อหวันเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ฝากช่องน้องนัท TKS แล้วก็น้องนิว TKS นี่เด้อพี่น้อง
ขอบคุณลูกหลาน
สาวนางพาแซ่บไปเด้อจ้า
และก็ขอบคุณทั้งอันหยัง
ทั้งเบิดทุกคนนี่แหละ
เยี่ยมยามพ่อหวันเด้อ
แม่น
หลายๆ เด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อทุกคน ขอบใจหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮงค้ำคูณนำกัน
บ๊ายบาย
บาย